อยากให้ป๋าช่วยแนะนำหน่อยครับ กับเพื่อนๆที่กำลังอยากจะ หันมาเก็บเสื้อแนวเนี่ย80
Action!
Everything by New สวัสดีเพื่อนเพื่อนของ Everything by New นะฮะ ตอนนี้นิวอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีนะฮะ เราจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปหาไอเดีย ก็คุณรู้อยู่แล้วนะฮะว่าจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่เขาเล่นเสื้อปีลึกกันแบบเยอะมากๆนะฮะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูอะไร ก็อย่าลืมนำไอเดียนี้ลองไปปรับใช้ดูได้นะฮะเดี๋ยวตามนิวเลยจ้า มาถึงแล้วทุกคนตรงนี้เขาเรียกว่าแยกต้นมะม่วง เดี๋ยวรายละเอียดยังไงเนี่ย ต้องเข้าไปถามกับป๋าเจ้าของร้านนะฮะอ่ะเพื่อนๆจ๋าตามนิวเข้าไปเลยฮะ นี่ครับป๋า
สวัสดีครับ
นี่อ่ะป๋าติดไมค์ก่อนโอ้ป๋าคอแบบ เสื้อคอฟิตมากเลยนะ แนะนำตัวก่อนฮะ
สวัสดีครับ ป่าแก่นต้นมะม่วงครับ
ป๋าแก่นต้นมะม่วงที่จังหวัดเพชรบุรีเนาะ
ครับ เพชรบุรีครับ
โอ้ยังไงเนี่ยป๋า ยุคเสื้อปีลึกปีเก่า ทั้งนั้นเลยอ่ะคอนเซ็ปต์ร้านป๋าเป็นยังไงอ่ะ
80นะประมาณ
ส่วนใหญ่เป็นเสื้อแนวอะไรบ้างฮะ
ฮาเล่3D แชมเบ้
เดี๋ยวให้ป๋าพาทัวร์ร้านหน่อยนึงดีไหมอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มจากข้างนอกนะ
ได้
อ่ะทุกคนไปครับ ข้างนอกนี้โอ้โหป๋าจัดร้านสวยมากเลยอ่ะส่วนใหญ่เป็นผ้าอะไร
50
อ่ะ
มันมีหลายป้ายครับ
ป๋าเริ่มอาชีพเสื้อวินเทจมากี่ปีละ
ประมาณ10 ปีได้ไหมที่แรกก็ไม่ได้ขายเสื้อวินเทจหรอกขายแนวเสื้อใหม่
ก่อนหน้าที่ป๋าจะมา ขายเสื้อพวกเนี้ย ป๋าเคยผ่านอาชีพอะไรมาบ้างเนี่ย
อาชีพ ไฟฟ้า มันเป็นลูกน้องพี่ชาย พี่น้ำ
ครับ
สะสมประสบการณ์ไปเรื่อย
หลังจากที่อาชีพไฟฟ้าช่างไฟฟ้า ป๋ามาเข้าสู่วงการพวกนี้ยังไงอ่ะ
มาช่วยพี่ชายขายไง
แล้วเสื้อยุค 80 อ่ะ ไซส์หล่อคือประมาณไซส์อะไรอ่ะ
17 18 9 M L พอได้เล่นเซิร์ฟ
อันนี้เขาเรียกว่าลายอะไรฮะ
ฮาวายไงฮาวายไงฮาวายเล่นเซิร์ฟนี่ออกสไตล์คาวบอย การ์ตูนขี่ม้า
แล้วของพวกเนี้ยป๋า ฟาร์มของยากนะ
ยากมาก
ยากมากเหรอยากยังไงอ่ะ
ของมันหายากนะ สภาพดีๆนะ ภาพใหม่ๆ
ราคาเริ่มต้นที่ร้านป๋านี่คือราคาเท่าไหร่ฮะ
2,000 บวกๆฮาวาย
เท่าไหร่อ๋อนี่
4,500 แปลงมานกแก้วเลย
ออกแถวบอนแก้ว
ฮาวายนกแก้วไง
แล้วส่วนใหญ่ข้างนอกนี้คือก็จะเป็นแนวผ้าบาง
ครับ
เดี๋ยวให้ป๋าพาทัวร์ด้านในหน่อย
ได้ครับ
ตามป๋าไปเลยจ้าทุกคน ด้านในเป็นไงบ้างฮะ
3D เยอะ นี่สู้แบ็ค USA ใช่
และยุคนั้นเป็นไงบ้างอะฮะราคา
ยุคนั้นราคาไม่แรง
ไม่แรง
หลักร้อย
อ๋ออุ้ย
เดี๋ยวนี้แพงกว่ากัน10 เท่า
และที่อยู่ในกล่องอะฮะป๋า
ก็ผ้าบาง
ทำไมถึง เล่นหลากหลายอย่างเงี้ยครับ เพราะอะไรฮะ
ลูกค้ามันหลากหลายครับ
ทุกอย่างเนาะ เข้ามานี่คือ
จบที่ร้านเดียว
ห้าม
ก็ขายในเฟซมั่ง TikTok มั่ง ขายในช่องหลายช่องทางนะให้มันอยู่รอด
เดี๋ยวช่วยฝากพิกัดร้านด้วยฮะอยู่ตรงไหนของจังหวัดเพชรบุรี
สามแยกต้นมะม่วง ทางเข้าเทคนิค
เรียบร้อยแล้วนะฮะทุกคนก็ยังไงเนี่ยถ้าใครสนใจก็ แวะเข้ามา ดูได้หรือเข้าไปดูใน Facebook หรือตรง TikTok ก็ได้นะของร้านป๋าแก่นนะฮะโอเคเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเราจะพาเพื่อนๆไปไหนก็กดติดตามกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่ลงมาแล้ววันนี้ไปละบ๊ายบาย